ฝั่งนี้ล่มหน่อย เดี๋ยวลูก สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับโอ้โหดูเอาละ งานเข้าแล้วครับโอ้โหเอา ใจเย็นไอ้ทิศ โอ้โหอะไรนักหนาเนี่ย ไอ้ทิศ โอ้โห พอเดี๋ยวเข้าบ้านเขาอีก โอ้โห นี่ พอ พักก่อนลูก พักก่อนพักก่อน โอ้ย มา เจรจาพาทีกันนิดนึงลูก มานี่เลย ฉี่หมดยังลูก น่าจะหมดแล้วล่ะ ไม่ออกละ น่าจะหมดละ เขาก็เหนื่อยเนี่ย พาวิ่งออกจากบ้านมาเลย เปลี่ยนนายครับ ใช่ครับช่วงนี้ไม่ได้วิ่งกันหลายวันเลย เหนื่อยใช่ไหมลูก แล้ว นี่ก็เป็นอาทิตย์เหมือนกันไม่ได้วิ่งอ่ะ ไปที่นู่นก็5 วัน เมื่อวานอีก6 วัน วันนี้ก็อาทิตย์หนึ่งพอดี แต่จะวิ่งสักหน่อย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแข็งแรงครับโอ้โหเขาแข็งแรงมาก เปลี่ยนนายครับ นี่เขาก็ไม่ไหวนะเดินยืนนิ่งๆเลยโอ้โห หอบตัวสั่นเลยเนี่ย หมอก็บอกว่า วิ่งได้แต่อย่าวิ่งแบบเยอะ อย่าวิ่งเร็วเกินไป เพราะกล้ามเนื้อเขาจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอาจก็เป็นได้ นะครับตอนที่เขาเป็นเพราะว่าเขาวิ่งไง ตอนสมัยที่เขาไม่ให้เราจับแล้ววิ่งอยู่กับเราหลายวันเลย นั่นแหละจนกระทั่งเขาขาเจ็บนั่นแหละเราถึงสังเกต เขาก็รักษาในการหาหมอ มานี่มาใกล้ๆพ่อนี่ลูกมา เดี๋ยว มาโอเค เดี๋ยว ขายกมาทางนี้ ขายกทางนี้โอเค มานี่มา เป็นไงครับ เปลี่ยนครับ สังเกตนะใบมงใบไม้ไหวนี่ มีอะไรหรือเปล่านะ มีอะไรหรือเปล่านะ วันนี้ยายพรพาไปตัดเล็บ ตัดขนที่ขานะครับตัดขนที่ขาอย่างเดียว นะครับวันนี้ตัดขนที่ขา สีข้างอย่างเดียว แล้วก็อาบน้ำวันนี้อาบน้ำ อ่ะมาแต่ทางนู้นลูก เดินนะไม่ต้องวิ่งแล้วเดินเอา อย่าเอาลูก ดีมากลูกเห็นน้ำแล้วหลีกเลี่ยง ไม่เอาอย่าลงมาตอนนั้นมันแฉะแฉะลูก เท้าสกปรก เอาไว้กลับทะลุกมาแดดร้อนเปรี้ยง เดี๋ยวช่วงแต่วันที่9นะครับ9 10 11 12 13น้องเปลี่ยนนายจะไม่อยู่นะครับ น้องเปลี่ยนนายต้องไปทอดกฐิน น้องเปลี่ยนนายจะต้องไปทอดกฐิน กับพ่อนะ พาเข้าไปแล้วตอนนี้ วันที่ 9 เราจะไปที่อุตรดิตถ์ก่อนนะครับเอา เสื้อผ้า ที่นอนหมอนมุ้งนะครับให้กับพี่น้อง ที่อำเภอ ทองแสนขันนะครับ ทองแสนขัน เพื่อนๆแม่ๆ FC น้องเปลี่ยนนายทั้งหลาย ถ้ามีเสื้อผ้านะครับเอาแบบดูดีนะครับไม่ เอาแบบเก่ามากนะฮะ มาบริจาคได้ นะครับ ถ้าใครไปบ้าน ที่ นิมิตใหม่ได้ก็ได้นะครับมีน้าเหลียวนะเขาเฝ้าอยู่ แล้วก็ใครจะมาให้ที่วัดหัวลำโพงมูลที่วัดหัวลำโพงตรงนั้นนะมูลเรื่องกตัญญูนะครับ หรือจะมาให้ที่ สำนักงานใหญ่บางพลีนะครับ เพราะว่า เสื้อผ้าครับสำคัญครับเสื้อผ้าหมอน ที่นอนมุ้งเดี๋ยวนี้ผมไม่ซื้อนะฮะ เสื้อผ้าที่นอนเสื้อผ้านี้ถ้าบริจาคได้ก็ดีนะครับแต่หมอนมุ้งเนี่ยผมไม่สั่งซื้อนะครับหมอนมุ้งนี่ผมไม่สั่งซื้อเอา หมอนมุ้งที่นอนเนี่ยผมสั่งซื้อเอา ส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าเดี๋ยวผมลงไปเที่ยวนี้นะครับ เราจะไปดูแต่ละบ้านแต่ละบ้านนะครับเหมือนกับที่เราไปให้ที่สุโขทัยนะครับ เพราะเราสั่งไปที หลายร้อยใบนะครับ เพราะว่า ต้องสั่งกันเยอะๆครับเอาไปทีก็ ทั้งหม้อหุงข้าว นะครับแล้วก็ มีหม้อหุงข้าวมีเตาแก๊สมีกระติกน้ำร้อน มี กระทะครับกระทะ ไฟฟ้านะครับ เนี่ยผมซื้อทีก็หลายร้อยชุดนะครับ ครั้งที่แล้วก็ ไปให้กับพี่น้องที่สุโขทัยก็ ขนาดซื้อแล้วมีส่วนลดนะครับยังประมาณตั้งเกือบ3 ล้านกว่าบาทนะครับประมาณ3 ล้านกว่าบาทเกือบ4 ล้านเพราะฉะนั้น นะฮะเดี๋ยวเรากลับเดี๋ยวเราไป มอบ เดี๋ยวเราไปมอบก่อนฮะมอบ ที่นอนหมอนมุ้งแล้วก็เสื้อผ้าก่อนแล้วเราก็จะกลับมาสั่งเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับเราจะได้ไปสำรวจว่า บ้านไหนต้องการอะไรแต่รวมๆแล้วก็น่าอย่างประมาณอย่างนั้นนะเพราะผมไปดูมาแล้วนะ ทั้งหมดเสียหายหมดนะครับ ที่ใครดูนะครับเมื่อวานเสียหายหมดเลยครับ ไม่ทันแม้แต่มอเตอร์ไซค์เองก็ไม่ทันนะฮะ มอเตอร์ไซค์นี้ต้องซ่อมก็คืออยากจะให้ น้องช่างกลหรือเทคนิคนะครับเกี่ยวกับช่างซ่อม ก็ไปบริการให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ บริการให้กับพี่น้องประชาชน มาเดี๋ยวไปนั่งคุยกันอีกแป๊บนึงลูก ไว้ออกเย็นๆอีกรอบนะลูกนะ พ่อไม่ไหว มานั่งตรงนี้ก่อน ตอนนี้อยู่รั้วข้างบ้านของเราเองนะครับ มานั่งกับพ่อก่อนลูกมานั่งตรงนี้ มาเดี๋ยวเพิ่งไปลูก มาดิ หนูพูดง่ายมากเลย พูดง่ายง่าย เชื่อฟังทุกอย่าง หันมาลูกนั่งก่อน นั่งก่อนพี่อย่าเพิ่งไปใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยวไปกินน้ำในบ้านกันลูกเดี๋ยวไปกินน้ำในบ้าน เดี๋ยวเปิดหน้า นิดหนึ่ง <coughs> นะครับตอนนี้ เราอยู่ข้างบ้านนะครับ นี่รั้วบ้านนะนั่งอยู่ หน้ารั้วบ้าน เปลี่ยนครับหนูจะไปไหน เปลี่ยน นาย มาร้อนลูก ที่เอาเขาออกมาเนี่ยคือรู้ว่าเขาฉี่ นะครับเพราะว่าท้องผมจับแล้วท้องเขาแข็งเมื่อกี้เนี่ย อันนี้นิ่มไปละเพราะว่าฉี่ออกมาแล้วตอนเขาวิ่งนะ ก็เดี๋ยวจะไปออกอีกทีก็ประมาณสัก ก่อนจะไปไหว้พระจันทร์นะฮะ นั่งนี้ลูกนั่งนี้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  นั่งก่อนครับ รูปหล่อนั่งก่อนครับพี่ บางวันก็อยากจะลองดูนะ ปล่อยเชือก ให้เขาลองวิ่งในเนี้ยอิสระ แต่ใจก็ไม่กล้ากลัวเขา เข้าไปในป่าเข้าไปนู่นเข้าไปนี่แล้ว ออกสนามกอล์ฟออกด้านหน้าเป็นสนามกอล์ฟ หรือไม่ก็ออกไปนู่นด้านนู่นเดี๋ยวหมาอื่น ไล่กัดไล่อะไรเขาอีก คือผมรู้ว่าสุนัขจรจัดเนี่ยเขาต้องการอิสรภาพ เขาต้องการจะวิ่งต้องการอะไรของเขาไง แต่ครั้นี้ เราจะไม่แน่ใจว่าใจเขาเนี่ยอยู่กับเราหรือยัง ใจเขาต้องการเราหรือเปล่า เกิดเราปล่อยเขาไป เขาไม่มาอยู่กับเราเขาก็ไปนู่นไปนี่ของเขา อันนี้อาจจะเสียใจ เอาเป็นว่าอย่าพึ่งดีกว่าแต่ในบ้านนะโอเคเขาติดเราไปไหนเขาก็ตามเรา ลุก ออกมานู่นไปนี่ตามเราตลอด แต่ไปอยู่ข้างนอกแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าใจเขาคิดอะไรไง เขาอาจจะเตลิดไปสัก 2-3 วัน แต่ถ้าเขาจำบ้านได้เขาอาจจะกลับมา หรือไม่ใครเห็นเขา ว่านี่คือน้องเปลี่ยนนายก็อาจจะจับมาหาเรา หรือบางคนก็เอาไปเลยนะเอาไปเลี้ยงเลย ใช่ไหมลูก ใช่ไหมลูกอ๋อเดี๋ยวหนูทานน้ำลูก แต่พ่อเขาไปทานน้ำลิ้นห้อยเลยเนี่ย ลิ้นห้อยแหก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 เลยตูด ก็ยังจะห้าวอีก เปลี่ยนนายครับ นายครับ เหนื่อยใช่ไหมลูก วิ่งเหลือเกิน ตอนนี้ ตุ๊กตาน้องเปลี่ยนนายเหลืออีกประมาณ50นะครับอีก50ตัว อีก50ตัวนะตัวจะหมดละอีก5ไป50ตัวจะหมดละ คิดถึงคิดถึงกันคิดถึงกันตลอดคิดถึงกันตลอดเลย เปลี่ยนนาย มุมเมื่อกี้ไม่มีหนวดไม่มีอะไรเหมือนเอกพันธ์ไหมเหมือนเนาะ คล้ายๆเอกพันธ์นะ แต่ดูโอเคดิปิดหนวด คล้ายๆกัน